สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามของผม สู่ผู้สู่คนครับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ ผมสิพามาเฮ็ดตั่ง <laughs> ตั่งจากไม้แบบที่เหลือใช้ครับ เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่งดูครับ จักว่าแตก จักว่าเสียก จักว่าโพง เบิ่งครับพุ้น <laughs> โอ้ย นะครับ แต่ว่ามันก็มีส่วนดีอยู่ครับ เขาก็เบิ่งเอาครับ ส่วนดีมันมีอยู่ทางในนี่แหละครับ นี่ ส่วนดีอยู่ด้านนี้ครับ ด้านใน ด้านข้างมันก็สิผุพังนะครับ เอาเบิ่งตัวนี้ นี่ครับ เขาเอาถิ่มแล้วครับ ผมเก็บมาครับ ด้านข้าง เบิ่งดูครับ ผุพังเบิด เบิ่งดูนะครับ นี่ เบิ่งจักว่าโค้ง จักว่าโง่ <laughs> จักว่าแตกนะครับ แต่ว่าส่วนดีมันอยู่ทางในครับ นี่มันอยู่ทางในนี่ครับ นี่ มีบ่หลายดอกครับ นะ บาดนี้เป็นหยังค่อยนำวัสดุเหลือใช้ไม้แบบเก่าไปเปลี่ยนสิมา ก็เพราะว่านี่ครับ นี่ปัญหาครับนี่ อันเฮาไปซื้อ 20 30 บาท พี่น้องครับ นั่งบ่ได้พอ 3 มื้อครับ นะ ท่านได้โดนแตกหม่องนี้ครับนี่ หรือขาหักครับ ขาหักขาเพนะครับ บาดอันซื้อไคแน่บาดนี้ก็อันละ 80 ถึง 100 หนึ่งนะครับ แต่ว่านั่งไปนั่งมา ขาก็อ่อนแวบเขาจั่งซี้ครับนี่ นี่ ขาก็อ่อนเขาจั่งซี้ บ่ซั่นก็แตกนี่ครับ แตกคือเก่านะครับ สมราคา 80 ถึง 100 ก็ไคแน่ แต่ว่าก็บ่ทนคือเก่า แตกแหงคือเก่าครับ ขาก็หักกะเพคือเก่า นี่ครับ แบบนี้บ่ได้เสียจักสลึงครับพี่น้องเนี่ย แน่นหนาถาวรครับ เขาสิเผาถิ่ม เขาถิ่มข้างทางครับพี่น้อง นี่ถิ่มข้างทางแล้วนะครับ บาทเฮาบ่ได้เสียจักบาท นั่งเต็มเต็มก้นซ้ำครับ เฮาอยากได้ยาวส่ำใดเฮาก็เฮ็ดเอานะครับ สูงส่ำใดเฮาก็เฮ็ดเอา เอาขั้นตอนครับพี่น้องครับ บาดนี้ เอาอุปกรณ์ไม้แบบเก่านั่นล่ะครับ จักเปีย เฮาก็หาเบิ่งเอาว่ามันสิอยู่หม่องใด นี่ครับ เอามา พูดนะครับ ผมเอามานะครับ นะ มีหยังแหน่บาดนี้ก็ มีเลื่อย มีเลื่อย ตลับเมตร คีมนะครับ สำหรับตัดลวด อยู่นำมันแล้วก็ถอนตะปูแล้วครับ เหล็กสาก กะสิมี ค้อน ตะปู ตะปูนิ้วเคิ่ง นะครับ ตะปูสอง ย่ำตอกขาครับ ขั้นตอนวิธีนะครับเด้อ แต่ว่ามันสิยาว ผมสิอธิบายฟังซื่อเด้อครับเด้อ ให้เฮาเอานี่ตัดออกเลยครับ ลวดนี่ มีตะปูก็ถอนออก ให้เฮาทาบเอาครับบัดนี้ หม่องใดมันดี สมมุติว่าหม่องนี้มันดี หม่องนี้ดี หม่องทั้งใต้หม่องนี้ดี เฮาก็มาประกบกันจังซี่ครับนี่ ประกบกัน ตอกตะปูครับบัดนี้ ตอกตะปูเป็นโค้งไว้ครับ เฮาวัดก่อนครับ เฮาสิเอากว้างเท่าใด สมมุติว่าเอา 20 เซน นี่ เอา 20 เซน เฮาก็กาเบิ่งก่อนครับนี่ กาเบิ่งก่อน 20 เซนอยู่หม่องใด นี่ นี่ 20 เซน นี่ครับ นี่ 20 เซน เฮาก็ตีตะปูนะครับ เป็นเข้าโค้งไว้ก่อน จากนั้นครับบัดนี้นะครับ เฮาก็มาหมายไว้ครับ 20 เซนนะครับ หมายไว้ตามตลับเมตรนั่นแหละครับ แล้วก็ขีดครับนี่ แล้วก็ขีด สมมุตินะครับเด้อ แล้วก็ขีดไว้นะครับ 20 เซน นี่ขีดไว้ นี่คือแผ่นรองนั่งนะครับ แผ่นรองนั่งอันตั่งครับ จากนั้นเขาก็เลื่อยตัดไปตามข้องเลยครับ ตามเส้นนี่แหละครับนะ ตามเส้น จากนั้นก็เขาสิเอายาวเท่าไหร่ล่ะ นี่เส้นแบบซุมเฮ็ดแล้วครับ ซุมเฮ็ดแล้วความยาวก็ประมาณ กว้างเท่าไหร่นี่ กว้าง 18 นะครับ หรือ 20 ก็ได้ครับ แล้วแต่ ยาว 37 38 นะครับ 38 นี่ เขาก็มาวัดตัวนี้ซะ กว้าง 18 หรือกว้าง 20 นี่ 20 นี่ นี่ครับ ยาว 36 37 นี่ครับ เขาก็มาตัดเอา จากนั้นก็เขาก็มาตีใส่ขาครับ นี่ไม้ขามันครับนี่ พี่น้อง นี่ไม้ขาสูงเท่าใดล่ะ ทั้งสูงมันได้ 15 เซนแล้วก็เอาเลยครับ เขาก็มาวัดเอา กว้างเท่าใดอะ กว้าง 18 หรือ 20 นี่ครับ นี่ความกว้าง 18 ถึง 20 เขาก็ตัดเลยครับนี่ นี่ตัด แล้วก็เฮ็ดสองขานะครับ เขาก็สิได้ตั่งแบบนี้ครับนี่ นี่ตั่งแบบนี้เลยครับ ประหยัดกับประหยัด ตัดปัญหาอันละ 80 ถึง 120 ได้เลยครับ เอาจังซั่นล่ะครับ ไม้แบบเก่าอย่าถิ่มเด้อครับเด้อ พุ้นน่ะ เขาถิ่มข้างทางหรอกครับ ผมเอามาใช้ประโยชน์ ผมสิได้ตั่งหลายอันอยู่ครับ ไว้ถ้าใช้ยามเป็นการเป็นงาน จังซั่นล่ะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ